คุณผู้ชายมีเวลาออกกำลังกายบ้างไหม
มีครับผมอาทิตย์หนึ่งประมาณ3ครั้งครับผม3วันนะครับ
เคยเล่นกีฬาแล้วมีบาดเจ็บบ้างไหม
แล้วก็ บาดเจ็บมีฮะครับผมฮะก็มีครับผมฟุตบอลฮะที่บาดเจ็บก็เลยเลิกเล่นครับผมฮะครับผมฮะ
โอเค ก็เลยหันมาว่ายน้ำแทน
ใช่ครับผมฮะ
เวลาปกติเนี่ยมีเวลาออกกำลังกายบ้างไหม
มีครับอาทิตย์ละ3ครั้งครับผมครับผม
แล้วก็กีฬาที่เล่นเป็นประจำช่วงนี้อะค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นว่ายน้ำฮะแต่ช่วงนี้งดก่อนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องไหล่อักเสบครับผมเส้นเอ็นครับผม
ว่ายน้ำ อ๋อ ค่ะ
การออกกำลังกายที่จะเกิดประโยชน์กับร่างกายนะครับจะต้องมีปริมาณ ที่ พอเหมาะนะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับรวมๆแล้วจริงๆก็คือว่าจะต้องมีการใช้พลังงาน เป็นจำนวนกิโลแคลอรี่ที่ใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าท่านจะเลือก การออกกำลังกายนั้นด้วยเป็นกีฬาประเภทใดนะครับซึ่งผลที่ได้จะทำให้สุขภาพของท่านดีนะครับมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆที่พบในปัจจุบันนะครับเช่นโรคหัวใจโรค ไขมันในหลอดเลือดโรคเบาหวานหรือโรคความดันต่ำลงนะครับความเสี่ยงนี้ต่ำลงแล้วก็สุขภาพร่างกายกล้ามเนื้อของท่านก็จะแข็งแรงสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับในการออกกำลังกายนะครับท่านควรจะมีขั้นตอนการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับเรียงตามลำดับดังนี้นะครับเริ่มต้นจากการอบอุ่นร่างกายนะครับการอบอุ่นร่างกายทำได้ง่ายนะครับทำให้เหมือนกับการออกกำลังกายทั่วไปเพียงแต่ทำให้ช้าหรือเบากว่าการออกกำลังกายอย่างเช่นถ้าท่านต้องการที่จะวิ่งจ็อกกิ้งท่านก็เพียงแค่เดิน ช้าๆจนกระทั่งถึงเดินเร็วนะครับหรือถ้าท่านจะตีเทนนิสท่านก็เหวี่ยงไม้ในลักษณะที่มีการ เคลื่อนไหวที่ช้ากว่านะครับหลังจากที่ท่านมีการอบอุ่นร่างกายที่พอเหมาะแล้วส่วนใหญ่จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย5นาทีนะครับซึ่งถ้าในสภาพที่อากาศเย็นท่านควรจะออกมีการอบอุ่นร่างกายมากนานกว่านั้นเพื่อที่ว่าจะให้กล้ามเนื้อมีความอบอุ่นเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับหลังจากนั้นท่านมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆท่านควรจะต้องมีความรู้นะครับว่ากีฬาที่ท่านจะเล่นเนี่ยใช้กล้ามเนื้อกลุ่มใดมากท่านก็เลือกยืดเหยียดกล้ามเนื้อในกลุ่มที่ท่านใช้มากนะครับเพราะว่ามิฉะนั้นถ้าท่านยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งร่างกายท่านจะใช้เวลามากถึงครึ่งชั่วโมงซึ่งอาจจะหมดเวลาการออกกำลังกายแล้ว หลังจากที่มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วท่านก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับซึ่งโดยปกติก็จะแนะนำให้ท่านออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับประเภทของการออกกำลังกายแต่ถ้าท่านเป็นนักกีฬาท่านจะออกกำลังกายนานกว่านั้นและถ้าท่านไม่มีการบาดเจ็บและท่านมีความฟิตพอก็ทำได้นะครับหลังจากที่ท่านเสร็จจากการออกกำลังกายแล้วนะครับให้ท่านมาทำการคลายอุ่นนะครับซึ่งตามภาษาอังกฤษเรียกว่า cool down ก็คือให้ท่านมีการเคลื่อนไหวช้าๆของกล้ามเนื้อที่ใช้เพื่อไม่ให้เลือดค้างอยู่ในกล้ามเนื้อมัดนั้นป้องกันการหน้ามืดเป็นลมนะครับสุดท้ายให้ท่านมายืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ใช้มากที่มีความรู้สึกตึงๆเพื่อที่จะป้องกันการเมื่อยล้าและการปวดกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกาย 2-3 วันนะครับก็จะเป็นครบ ขั้นตอนการออกกำลังกายที่เหมาะสมทั้งหมดกีฬาแต่ละประเภทนั้นมีความต้องการความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อต่างกันนะครับท่านจะต้องให้ความสำคัญต่อกล้ามเนื้อแต่ละกลุ่มที่เหมาะสมกับกีฬาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะครับในท่านที่เคยมีการเล่นกีฬาประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างจริงจังแล้วและพบว่ามีอาการบาดเจ็บ เล็กๆน้อยๆอยู่สม่ำเสมอนะครับ ท่านไม่ควรที่จะปล่อยให้อาการบาดเจ็บเหล่านั้นมีอยู่นะครับท่านควรที่จะ ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ทางด้าน กีฬานะครับเพื่อที่จะให้ความรู้ท่านว่าท่านควรจะมีการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมัดใดบ้างนะครับเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาการบาดเจ็บที่จะเกิดได้เรื้อรังและเป็นปัญหาในอนาคตอันยาวของการเล่นกีฬาในชีวิตของท่านนะครับเมื่อท่านจะเลือกการออกกำลังกายสักอย่างหนึ่งให้เหมาะสมกับท่านท่านควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความฟิตของท่านนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของ ความเสี่ยงของการบาดเจ็บหรือการบาดเจ็บที่ท่านเคยมีนะครับท่านควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องของเพศและก็อายุที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความชอบนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายใดก็ตามที่ท่านชอบท่านสามารถที่จะทำการออกกำลังกายนั้นได้นานสม่ำเสมอและจะเป็นผลดีกับสุขภาพท่านไปตลอดชีวิตครับ